คือถ้าถามผมส่วนตัวผมไม่ใช่นักเล่นหุ้นนะครับนะนะผมเป็นเป็น professional management เป็นมืออาชีพในการบริหารธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ เพราะงั้นราคาหุ้นก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของนักลงทุน ได้เสียงเรียกร้องจาก ผู้ถือหุ้น ในอดีตเยอะมากว่าลงทุนกับบีไปเยอะ นะครับแล้วก็ยังไม่มีผลกำไรนะครับก็อยากจะสร้างผลกำไรให้มันให้มันดีแล้วก็อยากจะปันผลให้กับผู้ถือหุ้น ซึ่งเราก็อยู่ในหมวดของการทำโลจิสติก นะครับงั้นการที่จะทำโลจิสติกมันก็มีหลายฟังก์ชันนะฮะมีทั้ง warehouse มีทั้งนำเข้าส่งออก มีทั้ง shipping ในขณะที่เรามีทรัพยากรเป็นรถ นะหัวลากอยู่แล้ว สามสิบเจ็ด คัน เราก็เลยมุ่งเน้นไปพัฒนาเรื่องของ transport เป็นหลักก่อน นะครับ แล้วก็อันใดที่เป็นธุรกิจที่มัน ยังไม่ได้ทำให้เราสิ้นเปลืองมากมายนัก เราก็ปล่อยไว้ นะครับ แต่ถ้าธุรกิจไหนที่มันสิ้นเปลืองมาก เราก็คัดเอาออกไป คัดเอาออกไปนะครับนั้นก็จะมีเรื่องของท่าเรือที่สังเกตว่าเราขายทิ้งออกไปนะครับ ก็ทำให้เราลดเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เราต้องผ่อนต้องจ่ายไปเดือนหนึ่งสองสามล้านทุกเดือนทุกเดือนออกไป นะครับงานเลือดก็เริ่มทยอยหยุดไหลละ นะครับนะหลังจากนั้นเราก็มาบูมเรื่องของ transport หาลูกค้าเพิ่ม นะฮะโฟกัสแล้วก็ทำเรื่อง risk management นะบริหารความเสี่ยงในกลุ่มลูกค้า ถ้าลูกค้ารายนี้drop รายนั้นจะต้องมาแทนได้ นะครับเราก็เลย maintain ยอดขายของของ transport ของเราได้ตามเป้าเกือบทุกเดือน นะครับตั้งแต่ไล่กันมาก็ตั้งแต่ประมาณเดือนกุมภามีนา นะครับงั้นก็สังเกตว่าเรามีผลประกอบการกำไรที่โตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับในขณะเดียวกันเราก็เริ่มดึง subcontract เข้ามาร่วม นะแล้วก็หา partner alliance ร่วมในเรื่องของ transport ตอนที่ผมเข้ามาก็ขาดทุนอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้าน นะครับขาดทุนต่อสะสมมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านนะมาถึง quarter ที่สองเนี่ยผมทำกำไรไปแล้ว เก้าสิบแปด ล้าน นะครับก็จะเหลือประมาณสัก เจ็ดสิบสอง ล้าน เจ็ดสิบสาม ล้านราวๆนั้น นะครับก็คาดว่าจะพยายามเคลียร์ขาดทุนสะสมเนี่ยให้ได้ภายในปีหน้า นะครับก็พยายามพยายามที่ทำสร้างให้ผลกำไรมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับนะฮะแล้วก็ จะขยายตลาดธุรกิจของขนส่งของโลจิสติกให้มันมีมูลค่ามากขึ้น และปีหน้าก็น่าจะมีแผนในการขยายไปขนส่ง สินค้าอื่นๆด้วย นะครับตอนนี้ก็มีการพูดคุยกันก็มี มีทั้งหินมีทั้งขยะมีทั้ง นะขยะอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆด้วย นะครับนะฮะแล้วก็มีเรื่องของอาหารด้วย นะครับเราก็กำลังคุยกันเรื่องเรื่อง cold chain เรื่องอะไรพวกนี้ด้วยเหมือนกัน นะครับซึ่งอาหารมันเป็นอะไรที่ never die อยู่แล้วยังไงคนก็ต้องทานตราบใดที่เรายังมีการเดินทางมี นะครับมี resident เกิดขึ้นแต่ละแหล่งนะครับมีอุตสาหกรรมเกิดขึ้นตามคอนเซปต์นโยบายของรัฐบาลของประเทศชาติ ยังไงการขนส่งก็ยังต้องมีอยู่ดี นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการขนส่งแบบ อุตสาหกรรมหนักหรือการขนส่งแบบ บี ทู บี บี ทู ซี นะครับก็จะเห็นว่าทุกธุรกิจเรื่องของการขนส่งเนี่ยเริ่มเจริญเติบโตกันไปหมดงั้นผมก็เชื่อมั่นว่าธุรกิจขนส่งเนี่ยเป็นธุรกิจที่ที่ยังทำรายได้ดีแน่นอนนะครับเมื่อเทียบกับธุรกิจอื่นๆนะครับนะงั้นสังเกตในยุคโควิดเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย ผมได้เริ่มดำเนินการเข้ามาช่วย บี จิสติกส์ ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงปัจจุบันนี้นะผลประกอบการก็ดีขึ้นเพราะมันมีโอกาส นะครับขณะเดียวกันคือมันมีโอกาสทำให้เรา เราสร้างธุรกิจเกิดขึ้นได้ ดี อี ในช่วงหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ยของของปีนี้เท่ากับ ศูนย์จุด หนึ่งแปด เท่านะครับแล้วก็เมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยมันเท่ากับ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง เท่า นะครับเพราะงั้น ดี อี ของเราเนี่ยก็ดีกว่าช่วงเดียวกันของปีที่แล้วอย่างอย่างเยอะมากอย่างเห็นเห็นนัยสำคัญทีเดียวตั้งแต่ปีนี้จนถึงปีหน้าเนี่ย เราได้ลดเรื่องของต้นทุนโดยการปรับโครงสร้าง ต่างๆไปนะฮะงั้นจริงๆแล้วก็ลดไปประมาณถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของต้นทุนที่เคยมีนะครับแล้วก็ผลกำไรที่เคยกำไรอยู่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็ขยับขึ้นไปถึงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของ transport นะครับนะงั้นในปีหน้าเนี่ยก็คาดว่าถ้าเราสามารถเพิ่มยอดขายได้มากขึ้นผลกำไรตอบแทนกับผู้ถือหุ้นก็จะมากขึ้นด้วย นะครับนะฮะงั้นก็เรื่องของ โอกาสที่จะ ไม่สร้างผลกำไรแทบจะไม่มี นะครับนะฮะจากโครงสร้างที่เราทำอยู่ในปีนี้รวมถึงการลงทุนด้วยนะครับงั้นการลงทุนกับสิ่งที่มีผลกำไรอยู่แล้ว นะครับก็จะตอบสนอง คอนโซลเข้ามาใน ในตัวบริษัทแม่คือ บี จิสติกส์ ของเรา นะครับงั้นในปีหน้าก็คาดหวังว่าน่าจะ มีผลกำไรที่ก้าวกระโดด เอ๊ะแล้วงั้นเราเราก็มี cash on hand อยู่อะแล้วเราเป็นบริษัทตลาดเราก็น่าจะลงทุนอะไรที่มันเป็น S curve นะที่มันเป็น trendy ของของธุรกิจในปัจจุบันนี้ซึ่งมันก็คือ infrastructure ครับเราก็เลยขออนุญาตผู้ถือหุ้นขยายทุน นะครับแล้วก็ลงทุนไปร่วมกับทางพวกกลุ่มที่ทำโรงไฟฟ้าที่มีผลประกอบการที่ดีอยู่แล้วนะฮะนะครับเราก็ทำทำเรื่องของการวิเคราะห์ความเสี่ยง นะครับทำการประเมินความเสี่ยงต่างๆมานะครับแล้วก็ เข้ากระบวนการนะฮะแล้วก็ขออนุมัติผู้ถือหุ้นได้ลงทุนนะทุกวันนี้ก็ได้ผลประกอบการกลับคืนมานะฮะแล้วขณะที่ผมเข้ามาเนี่ยทาง บี เองก็มีการลงทุนในโรงไฟฟ้าที่เวียดนามก่อนหน้านี้แล้ว นะครับซึ่งผลประกอบการก็ดีนะฮะแล้วก็ แล้วก็ process ต่างๆกระบวนการต่างๆก็ลงตามเวลานะ ซี โอ ดี ได้ตามแผนทุกอย่าง นะครับแต่ก็บังเอิญก็เจอเรื่องของโควิดแต่ว่า อาจจะควบคุมได้ไม่เต็มร้อยนะครับแต่ว่าก็ก็โอเคนะครับนะทางนู้นก็ส่งผลกำไรกลับมาให้เรา นะอย่างต่อเนื่องนะครับเราก็ลงทุนประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโรงไฟฟ้าที่เวียดนามเขาก็มีรายได้จากโซล่าที่ชัยภูมิ นะครับนะครับเออชัยภูมิ ยี่สิบเก้า เมกเขามีที่เวียดนามอยู่ด้วยส่วนหนึ่ง ตรงนั้นก็ประมาณยี่สิบกว่าเมกเหมือนกันนะ นะขณะเดียวกันเราก็มองเอ๊ะอีกอันก็เรื่องน้ำนะแล้วก็ควานหานะครับแล้วก็พูดคุยกันก็บังเอิญก็ไปเจอบริษัทที่ผลิตน้ำส่งขายอยู่ทางภาคตะวันออกอยู่แล้ว นะครับนะก็มี license มี มีกลุ่มลูกค้าอยู่แล้วนะครับเราก็เลยคุยกันนะก็ลงทุนเขาไป ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เรื่องที่เราลงทุนกับทางเมกะวัตต์ไป นะฮะตอนนี้เราแต่เดิมเราลงทุนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เราลงทุนเป็นทั้งหมด สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะถ้าผมจำไม่ผิดคือถ้าถามผมส่วนตัวผมไม่ใช่นักเล่นหุ้นนะครับนะฮะ นะผมเป็นเป็น professional management เป็นมืออาชีพในการบริหารธุรกิจให้ประสบความสำเร็จเพราะงั้น ราคาหุ้นก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของนักลงทุน นะครับงั้นจริงๆแล้วแต่ผลประกอบการที่เราทำภาพให้เห็นเนี่ยนะครับแสดงผลให้เห็นเนี่ยก็เห็นอย่างมืออาชีพอยู่แล้วว่าจริงๆแล้วมันมีการเจริญเติบโต นะครับแล้วก็มีการกล้าปรับเปลี่ยน นะกล้าเปลี่ยนแปลงไปตามเทรนด์ของของโลกเทรนด์ของตลาด นะครับเราจะไม่รอไม่นั่งงอมืองอเท้ารอ นะครับเราก็ทำเลยเดินหน้าเลยนะปรับปรุงเลยพัฒนาเลยก็ได้ผลออกมาที่ที่นักลงทุนทุกท่านเห็น การที่เข้ามา ช่วยบริหารระยะเวลาประมาณแปดเดือนที่ผ่านมาเนี่ย นะครับผมก็พยายามลดค่าใช้จ่ายเพิ่มผลกำไรนะครับก็ทำให้ขาดทุนสะสมลดลงไปถึงเก้าสิบแปดล้าน นะครับผมก็เชื่อว่านักลงทุนหลายๆคนก็แค่บวกลบคูณหารก็น่าจะ พอจะมีความเชื่อมั่นได้นะครับ นะฮะและองค์กรเราตอนนี้เราขยายทุนแล้วก็ลงทุนกับธุรกิจดีๆนะครับนะฮะในเรื่องของ transport เราก็มีลูกค้าประจำดีๆ นะครับงั้นผมก็เชื่อว่า อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ให้นักลงทุนน่าจะเชื่อมั่นได้ นะครับว่าธุรกิจเราเดินหน้าไปได้ด้วยดีจริงๆ